แต่ปลาดุกใหญ่ยังแซ่บเลย ซื้อก็แต่ว่าน
พี่เน้น พี่เน้นพี่
เอาบ่ มาสนะ
เนื้อเสือมันเนี่ย
โอ้ย ว่าแม่นอ่อมผักขี้เหล็ก อ่ะ
อ่อมเศษเนื้อตั๋วๆ แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งสูตรนำสาวป่วงกันเลยว่าสิเฮ็ดให้เนื้อเปื่อยเร็วเฮ็ดแนวใด ไปเฮ็ดกันเลย อันดับแรกตำพริกแกงเด้อพี่น้อง มีบักพริก หัวสิงไค ใบบักกูด ตำให้หัวแตกหัวแตนกันไปเลย มาสาวป่วงเอาซี้นเศษหรือเศษเนื้อขึ้นตั้งไฟ 80 บาทได้พี่น้อง ได้บักหลาย ตามไปด้วยพริกแกงที่เฮาตำไว้แล้วเรียบร้อย ใส่โลกไตของเฮาตามลงไป สาวป่วงสิปรุงเครื่องก่อนเด้อพี่น้อง ตามไปด้วยเกลือ ปลาแดก โอ้ย ไตล้วนๆ ผงนัวหัวลกหัวหล่อนไปอีก โอ้ย ไตบ่ถามหาอย่าเอิ้นป่วง แลให้เข้ากันแล้วสาวป่วงสิถิ่มซ้อนลงไปซอย เพิ่มความร้อนในกระทะให้ซี้นของเฮามันเปื่อยเร็วเด้อพี่น้อง ตามไปด้วยขี้เพลี้ยของเฮา ขี้เน้นๆ บ่มีแนวอื่นผสม เติมน้ำล้างครกของเฮาลงไปนำ บัดนี้สาวป่วงสิตุ๋นไว้ให้มันเปื่อยดีเด้อพี่น้อง พาไปตอนซี้นเปื่อยเลยละกัน ฟ้าว หิวแล้วพี่น้อง พอซี้นเปื่อยดีแล้วสาวป่วงสิเอาบักแข้งลงไป เพราะว่าบักแข้งสุกยาก สิให้มันสุกก่อน จั่งเติมผักพวกอื่นๆ ตามลงไปนำ แข้งสุกดีแล้วเฮาก็สิมาใส่ผัก มีผักไท ผักชีลาว ผักหอมบั่วเด้อพี่น้อง เบิ่งคือจั่งใส่หลาย พอปิดฝา สลดแล้วเหลือน้อยเดียว <laughs> ผักเริ่มสุกแล้ว บัดนี้สาวป่วงสิมาใส่เลือดเด้อพี่น้อง เพิ่มความเข้มข้นของน้ำแกงอ่อมของเฮาไปอีก กุเล่ผักให้มันลงทางล่าง เติมเลือดลงไป เพิ่มความเข้มข้น เบ้ย มองเผินๆ ข้อยว่าแม่นก๋วยเตี๋ยวเรือ <laughs> สาวป่วงสิเพิ่มข้าวคั่วลงไปพร้อมพี่น้อง เพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีก บ่แซ่บให้มันฮู้ไปเมนูนี้ ตั๋วดีคือหยัง What อะไรคือตั๋วเหรอซาร่า ตั๋วแปลว่า เข้มข้น ข้นครัก
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับครัวสาวป่วงกับบ่าวยัด มาสาวป่วง เมนูหยังมื้อนี้ บอกพี่น้องแหน่
อ่อมซี้นเศษพี่น้อง
เศษ เศษเนื้อ
เศษซี้น ซี้นเศษ
เศษซี้นเหรอ
เนื้อเศษ
เออ เศษซี้น เศษซี้น
ส่วนสิบอกเถื่อ
มาพี่น้องมา แซ่บๆ กับบ่าวยัดสาวป่วงเด้อ
บ่าวป่วงนี่มาเรื่อย
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว คือเก่าละ อ่ะ
ข้าวนี่มาสองมื้อ
อ่อนคักพี่น้องเอ้ย ดีแต่บ่แตกงอก
คันยังเปลือกนี่ป่งหน่อพุ้นละบ่จัก คำแรกแหก
ใส่เพิ่น
ใส่ผักอิหยังเกาะ ผักใส่ขมอำลำเนาะ
สาวป่วงเพิ่นบ่เคยฟังคำคนแต่กี้เว้าแล้วนี่
ให้ผัวกินก่อนบ่
เออ
โตต้องให้เอื้อยกินก่อน
เอาซะ ยอม
ผู้เฒ่ากินก่อน
เฒ่ากินก่อนพี่น้องเอ้ย ธรรมดา สาวป่วงเฒ่ากว่า <laughs> มาครับ คำแรกแหกหมาน ยัด
โตได้เมียเฒ่า โตก็ต้องให้ผู้เฒ่ากินก่อน
ขมอยู่ครับ
ขมบ่ ขมทั้งผักใส่ ขมทั้งดี สาวป่วงใส่ดีพร้อม
ขมดี
แจ่วบักกอกใส่นำ
ผักอะไร ผักหยังมันเนี่ย
ผักคอด ผักคอดข้างตู้
ผักคอดขาวบ่
เหลือง
เก็บในผมน่ะ มันเข้าปาก อันนั้นน่ะ
สาหัวเขาก็แล้วเนาะ บ่ สยายเป่า
ยุบบ่ได้ดอกนี่เนาะ ผักอยู่ไสผักล่ะ
ซี้นเศษ 80 บาทได้บักหลาย
อยู่ในหม้อเลยอีกซ้ำนี่พี่น้อง
แม่น มันมีดอกแคใส่นำ คือสิคัก มื้อนั้นเนาะ อ่อมกบเนาะ ใส่ดอกแคคักคัก
ล้างคอก่อน คาแข้วพี่น้อง ฟังเสียง ตึกเอ็นนะครับนี่แล้ว <laughs> คำใหญ่
กระดูกอ่อน เบิ่งเอ็นมันพี่น้อง
ครับ อันนี้ใส่อะไรนั่นบ่
พ่อค้าเพิ่นเลือกรวมให้หลายอย่าง
ใส่หัวนั่นบ่ ให้หนักตัวดีครับ
มีปลาทอดก็แต่เมื่อวานนี้มาพร้อม
บอกพี่น้องว่ามื้อนี้ก็ได้ดอก
เมื่อวาน ยามสาวป่วงไปขายอีหยังจั่งซี้ มันสิมีของขึ้นชื่อแต่ละตลาดเด้อพี่น้อง แต่ละตลาด
พันกันแล้ว
แต่ละหม่อง ตลาดนี่อันนี้แซ่บ ตลาดนี่อันนี้แซ่บ
คือจั่งมื้อนี้ตลาดไสมื้อนี้
มื้อนี้ไปวัดเสรีวงศ์ นนทบุรี
หยังขึ้นชื่อ
อิหยังขึ้นชื่อบ่ หมูทอด แต่มื้อนี้หมูทอดเพิ่นบ่มา หมูทอดเพิ่นแซ่บ แล้วก็บ้าบิ่น
บ่ นะ
แล้วก็ซี้นนี่ล่ะเพิ่นให้หลาย คือว่าเพิ่นเห็นใส่เอี่ยมแม่ค้า
แม่นบ่
คันใส่เอี่ยม ยามไปจ่ายตลาดใส่เอี่ยมไปซื้อเด้อพี่น้อง เพิ่นเห็นว่าแม่ค้านำกันจั่งซี้
บ่ว่าเอี่ยมผ้าเปื้อน
เพิ่นเห็นใส่ผ้ากันเปื้อนนำกัน คำใหญ่ๆ นะบ่าวยัด
ว่าใหญ่ปานนี้แล้วอย่างนั้น เอาพี่น้อง
ขมอำลำดีคือหยังนะ ผักใส่ ป๊าด โอ้ย ว่ามันอ่อมขี้เหล็ก สาวป่วงไปขาย 7 มื้อ เจ็ดตลาดพี่น้อง ตอนนี้สิแปดตลาด สิเก้าตลาด <laughs> ลางตลาดเขาเบื่อแล้วก็ถิ่มไปแน่น่ะนะ
ตอนได้เบื่อเขาถิ่ม
แม่น ตลาดใดรู้สึกว่ายอดนิ่งๆ แล้ว สาวป่วงสิย้ายเลย นี่ล่าสุดเขาชวนไป หยังเกาะ บางเลน
จักอยู่ไส
บางเลนก็สินครปฐมบ่ฮึ
บ่จักแหละ
บางเลน วัดอิหยังนะ ลดาภิรมย์ นราภิรมย์นี่ล่ะ มื้ออื่น โอ้ แจ่วบักกอกคัก ปลาดุกพันปี แต่ปลาดุกใหญ่ยังแซ่บเลย ซื้อก็แต่ว่าน
พี่ เน้นพี่ เน้นพี่
เอาบ่ มาสนะ
เนื้อเสือมันแหละ
โอ้ย ว่าแม่นอ่อมผักขี้เหล็ก อ่ะ ขมดีครับ
ซดเอา ซดเอา
ยุบซด ว่ามันซดแล้วนะ โอ้
ขมลำดีคักว่ะ แค่เบียร์ขวดนั่นอยู่บ่ อยู่ไหน อันนี้เอาไม่เอา
โอ้ย ผู้โดยสารหล่น
แสดงว่ากลืนยากเติบ
ถืกตอนหยาบ เพิ่นรวมมาให้เบิดนะพี่น้อง 80 บาทได้บักหลายเนาะ เศษ แสดงว่าถืกเอ็นแฮงนะนะ บ่แม่นเอ็นธรรมดา เอ็นอีหลีอีหลอ อยู่บ่ว่างัด
ได้อีกเยอะ
เอาตัวอยู่เหรอ แม่บ่ยัดนะ บ่ค่อยกิน
โอ้ เพิ่งสิทางว่าเลยอะ
มะเร็งเอาบัดสุดท้าย บัดสาวปวงอิ่ม
คนพุงใหญ่ คนพุงน้อยเนาะ หมองยัดส่วนดีกว่า ทำเขากับข้าวเพียงเนี่ย
ว้าว
โอเค
ลาพี่น้องครับ
สาวปวงสลาเลย ไม่อยากกินอยู่
คือพี่น้องสิเบิ่งบ่าวยัดผู้เดียว ว่าบ่าวยัดสิกินเบิดบ่ แต่พอเย็นก็แอบนอนเลิกอยู่นะ
มัน ไข
แม่น
ไขขึ้น เป็นมันพี่น้องครับ เศษเนื้อเนาะ
อ่ะ สดโซ่พี่น้องแหน่จักบาทนะ จ้า สำหรับมื้อนี้สาวปวงกับบ่าวยัดก็สิได้ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้เด้ มื้อหน้ามาพ้อกับเมนูหยังจั่งว่ากันใหม่ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจครัวสาวปวงกับบ่าวยัดแหน่เด้อ โอ้ย สำหรับมื้อนี้
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ